The Best SVC School Van Clever นวัตกรรมใหม่สำหรับรถตู้โรงเรียน ระบบควบคุมรถอัจฉริยะ ที่ทำให้ผู้ปกครองสามารถดูแลบุตรหลานของท่านผ่านแอปพลิเคชัน SVC เพื่อแก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยจากการโดยสารรถตู้โรงเรียนในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยี GPS Tracker จะทำการระบุตำแหน่งของรถตู้โรงเรียน โดยข้อความจะแจ้งเตือนถึงผู้ปกครองทันทีที่เด็กๆขึ้นรถ ด้วยระบบ Motion Sensor ทำให้ท่านอุ่นใจว่าเด็กๆ จะไม่ถูกทิ้งบนรถตู้โรงเรียนอีกต่อไป ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแอปพลิเคชัน SVC จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนฉุกเฉินไปยังโทรศัพท์ของคนขับรถ หรือครูพี่เลี้ยงทันที ท่านยังสามารถดูสถานการณ์ภายในรถตู้โรงเรียน โดยระบบจะทำการ snapshot แบบเรียลไทม์และส่งออกไปให้ท่านในรูปแบบของภาพถ่าย เทคโนโลยีแสดงความเร็วและอุณหภูมิสุดไฮเทคทำให้ท่านทราบถึงระบบความเร็วและอุณหภูมิของรถตู้โรงเรียนได้ในทุกช่วงเวลาผ่านแอปพลิเคชัน SVC School Van ทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีจาก The Best SVC School Van Clever ที่จะทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ และสร้างความปลอดภัยให้กับรถตู้โรงเรียนมากยิ่งขึ้น